ตอนนั้นนะกินไม่ได้ลดไปห้ากิโลนะ
ค่ะ
แล้วตอนตอนนี้ขึ้นมาห้ากิโล
โอ้โห
ตอนนี้เริ่มนอนหลับแล้ว
ก็คือนอนหลับกินข้าวได้มีแรงเดินไปใส่บาตรแล้ว
อ่าใช่ใช่
ก่อนหน้าเห็นบอกว่านอนไม่หลับ เดินไม่ไม่ได้ ไม่มีแรงเดิน แล้วตอนนี้กินแล้วมันก็ดีใช่ไหมคะ ตัวเอ็กซ์ต้าหรือกับตัวน้ำเบาหวานกับตัวเพิ่มเลือดอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ คุณป้าสมหมาย อายุ เจ็ดสิบแปด ปีนะ ดื่มตัวเพิ่มเลือดกับตัวเบาหวานสั่งมาสามรอบแล้วเนาะ
เออสามสี่รอบแล้วมั้ง
โอ้สามสี่รอบแล้ว
จะสี่สี่รอบทั้งที่ว่าจะส่งมาใหม่เนี่ย
ใช่ ครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้วกินแล้วดีขึ้นแบบชัดเจนเลย แล้วที่บอกว่าปวดหลังล่ะคะคุณป้า
ถ้าเรานั่งนานมันก็ปวดพอถ้าเรานั่งไม่นานมันก็ปกติ
อืม
มันก็ไม่ปวดมาก
แต่ก่อนหน้านี้ก็คือปวดมากอยู่เนาะ
มันมันก็ ตอนนี้มันก็ได้ตึงๆ
อืม แค่ตึงๆ เหลือตึงๆละจากปวดมาก โอ้โห
ทำบุญเยอะไงก็ถึงบอกว่ามันก็ต้องมีปัญญาหายน่ะคิดแล้ว
<laughs> ทำบุญไว้เยอะ แล้วก็ดื่มน้ำสมุนไพรของคุณหมออุบลด้วย ก็เลยดีทวีคูณอย่างไวเลย อย่างนี้ต้องขอบคุณคุณป้าสมหมายมากเลยนะคะ ที่ไว้ใจคุณหมออุบลให้ได้ดูแลสุขภาพค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ